สวัสดีครับ
แค่คนขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บ่คือมีเพียงแค่ใจเนาเนามันควรนั่งเหงาอยู่ซื่อๆ
นี่ครับ ฝ้ายแม่ค้าครับปุ๋ยต่อทรัพย์ครับเมื่อกี้ลูกค้าโทรมาสั่งสามสอบ มาส่งเองเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับว่าลูกค้าจะเป็นไงครับ
ปล่อยให้เขาได้เจ้าไปเสียใจสำใดบ่ตามตือมันควรหูโตมันควรจื้อมาเป็นตะคือกะเฮ็ดใจ
มาส่งเองเลย โอ้ยได้แล้ว
อนาคตอยู่มองใดแนมไปหอดบ่เห็นทางเก่งยินขัดเข้ามอใส่ห่างหาห่างแต่หนูรอไตกบมือมีกับพ่อเข้าใจคันเจ้าบ่เลือกที่ผมคบความหักที่เราก็ต้องจบด้วยการลบเจ้าด้วยที่ดิน
สามสอบแล้วครับ โอเคครับ โอ้ นี่นะครับ หนักมากไม่ต้องห่วง มาส่งเองเลย ครับ
เป็นแค่คนบ้านนอกออกนาแต่ฝุ่นอยู่น้ำบ้านสิให้ไปเทียบกับเขาไอ้คงเป็นได้แค่กันทานหาลอกกินแต่เราขายเปอร์เซ็นต์ที่ปลายของไทยบ้านคือบ่มีเวียกมีงานเมาเกียจนคานให้เข้าตาใช้ชีวิตน้ำหมูน้ำหมาน้ำนงน้ำกาน้ำเป็ดไก่ขับรถอีซิ่งลงหน้าให้ขุดหน้าตามวิธีคำลงกะตั้งวงหาหมูแก้มวยด้วยวิธี
สามสอบครับเราส่ง ถ้าอยากได้ก็ ติดต่อมาด่วนครับ ถ้าส่งเยอะก็ ถ้า สั่งเยอะก็ไปส่งด้วยตนเองเลย ครับ ปุ๋ยต่อทรัพย์ ปุ๋ยกำลังใจผม ส่งเลยครับสามสอบครับ มาเอา